ไม่หยังเฮ้ย
กล่องของขวัญ
ไม่หยังอีก โอ้ย
อ้าวบอกแล้ว อย่าให้ฉันแยกกันกับเธอซื้อของ
เฮาก็ว่าอยู่กินข้าวแล้วแล้วอันพากันไปรออัน เบิ่งเสื้อผ้ารถเด้อเพิ่นบอกเฮาแหม เจ้าได้อีหยัง
<laughs>
เจ้าไปได้อีหยังมาอีก
ในแม่งขี้หนัก อันไหนเขาที่ถ้าไม่ได้ที่แล้ว
ได้อีหยัง
อ้าวเธอจะไปรู้อะไร
เจ้าซื้อเครื่องบินติ
ได้ สัตว์ประหลาดมาหนึ่งตัว
พี่น้องเริ่มใช้ซื้อเครื่องบิน นั่งบอกว่าขับรถพาไปงานมันนานฮอดซื้อเครื่องบินพามึงข่อยไปงานบัดนี้ ไม่หยังอ่ะ โอ้ย ซื้อห่อส่วนโต
แมงวันแมงวี
โอ้ย ข่อยมาเงือดแท้พี่น้อง
จะมาโอ้ยอะไรล่ะ
จักพันนี่
โอ้ย
ฮะ
ให้เดา
2,000 3,000บ่
ทายพี่เบิ่งให้เดา
อะ ไอวี่ ไอวี่
ใช้ที่แปดแล้ว
เจ้าว่าจักพันเอา
50,000พุ่นล่ะ
แม่นความเราว่าอีหลีติ
จังหวะก็
เราว่า50,000
โอ้ยป่านนั้นวะ
พี่น้อง
บ่แพงบ่แพง
มันหยังเอา ว่าแม่ของเหล่นเด็กน้อย
อ้าว
ภาษาอยากได้เครื่องบินเจ้าคือบ่บอกก็จะพาไปซื้อน้ำงานวัด
โอ้ยมันบ่คือกัน
บ่คือกันจังไดเนี่ยก็จังสี่ล่ะ อันนี้หยังจอยเกมติ
เอาไว้ถ่าย ถ่ายกับเทยแลนด์ไหม
โอ้ย แม่นหยังเนาะบัดนี้เนาะโอ้
เอาไว้ถ่าย้
พี่น้องเอ ย
บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
เปิดจังไดฮะเนี่ย
มันบ่ได้ชาร์จแบต
ข่อยมาเมียน้ำแท้ ยังบ่เบิดอ่ะ
กระเป๋า
ไม่ยังอีก
กระเป๋ามัน
โอ้ยลืมไส้เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ยิ้มเปื่อยๆหน้าบานเวินๆอยู่แล้วบัดนี้ โอ้
ว่าเก็บเลย
เออใส่กระเป๋าไว้ เออเอา กูว่าแม่นเด็กน้อยได้ของเล่นแล้ววะ
ถูกใจพี่เอามาแพง
บั ดนี้ก็เอาไปโซกันกับไอ้เย็นบัดนี้ เรามาไป
ถ้าได้มาอยู่
เออคันเรามายังสิถือไปเล่นน้ำเล่าอันเถอะ มันบ่ต่างหยังจากเด็กน้อยได้เครื่องบินกับรถอันรถยกเด้นี่
เฮ็ดบ่เปลี่ยนเด้ ซื้อมาก่อนซื้อ
เออยังใส่บ่เป็น เขาเรียกว่าอะไร
โดรน
โดรนเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้บินถ่ายภาพมุมสูง
เออ แล้วไงต่อ
กะเอาไว้ใส่เอาไว้ถ่ายคอนเทนต์เจ้าของอ่ะ สนองความต้องการเจ้าของซื่อ
แล้วมื้อแลงสิกินหยังบัดนี้
บ่เล่น
<laughs> โอ้
กินอะไรก็ได้ งบ 20 บาท
หูกลาง โอ้
นี่ไงเราก็เก็บแบบนี้
เออ
คือ
พี่น้องเอ้ย
อันนี้เราก็เก็บ
ผู้ใดที่อั่นมักบ่าวรุ่นน้องหรือว่าอยากได้ผัวเด็กน้อยนะเศร้าเด้อ เศร้าโลด
ผม
คันไผบอกว่าได้ผัวเด็กน้อยแล้วมันดี
ปกติผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อของ แต่ว่าใครได้ซื้อกับนี่แหละ
เออมันบ่ค่อยซื้อของนี่แหละตอนมันซื้อเที่ยหนึงมันซื้อเครื่องแสนเครื่องแสนมันก็บ่ใช่ เนี่ย
บ่ถึงคืน
เนี่ย เนี่ย
ก็
เนี่ย
30,000 กว่าบาทเอง
เอาบิลมา เอาบิลมาเช็ค
เอานี่ไง เสร็จละ
<laughs> มีพิรุธพอมั่นใจแล้ว
เอาเช็คเบิ่งเลยเอาตรวจเบิ่ง
ไหน บัดย่ำมันซื้ออเมซอนเอ้ยจ่ายน้ำมันจ่ายค่ารีสอร์ทอันมาเอาเครื่องมาสแกนนะเธอเอาเครื่องมาสแกนแม่เครื่องเขาบ่มีได้นี่ว่าซั่น อ้าย บัดย่ำจ่ายอันค่าน้ำมันจ่ายค่ารีสอร์ทแม่บอกเขาเอาเครื่องมาสแกนบอกว่าเครื่องเจ้าของบ่มีเงินในบัญชีแม่
เออ
แล้วนี่มันหมายความว่าอะไรนี่มันหมายความว่าอะไรนี่
แพงมาสั่นหารีสอร์ท
เออ
เอาอันบ่แพง
บอกเขาว่าพากันไปรอโรเดอร์สองคนเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดธุระเพิ่นว่าสิละ
เออ
เราก็ดีใจ เราก็ดีใจเราก็เลยไปหาเลาะดูเสื้อผ้า แต่ว่าเราก็ไม่ได้เสื้อผ้า <laughs> เราก็เลยซื้อแก้วมาฝากแม่รัฐ
เอ้ยแก้วเจ้าอยู่ไหน
<laughs> พี่ <laughs> ก็ไม่ได้ซื้อหลายซื้อแก้วสามใบหนึ่ง
ปาด เนี่ย แก้วสามใบ
<laughs> ซื้อแก้วสามใบ
แก้วช้างเดี่ยว
<laughs>
มึงราคาก่อน
บ่มีดอก ฉันเป็นคนรอบคอบฉันไม่เก็บใบเสร็จมาให้เธอเช็คหรอก <laughs> โอ้ย ข่อยลอย
โอ้ยมาต่างกันหรอกหนู
<laughs> เมื่อย
อันนี้ก็สามกาเหมือนกัน
<laughs> เมื่อยน้ำเจ้าของเลยยังมาเมื่อยน้ำผัวอีกโอ้ย
อันนี้ก็สามกว่าเหมือนกัน
พักผ่อนพักผ่อน